ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า และวันนี้ก็อยู่กับผม DakieGameZ คนเดิมนะฮะ โอเค ในวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ map Survival ของเรา Let's Play Survival ของเราก็เล่นไปจนถึง part ที่ สามสิบ นะฮะ แล้วก็แจก map ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ map นั้นนะฮะ ผมก็มีความรู้สึกว่า มัน lag มัน lag มาก ไม่มากดิ มากถึงมากที่สุดนะฮะ map นั้นมัน lag จนจนผมทนไม่ไหวนะฮะ ก็เลย อยากจะมาเริ่มเล่นใหม่นะฮะ แล้วก็ได้ไปโพสต์ในแฟนเพจ Facebook นะครับ โพสต์ไปว่าคุณจะให้ผม เล่นใหม่หรือเล่นต่อนะฮะ ให้มาร่วมกันโหวตว่าจะให้ผมเล่นใหม่หรือเล่นต่อ นะครับ ผลโหวตก็ออกมาว่าให้ผมเล่นใหม่นะครับ คะแนนเสียงก็ สิบหกต่อเก้า เนาะ ก็เป็นคะแนนเสียงที่เอกฉันท์นะครับ ก็ในวันนี้เนาะ เราจะมาเริ่มเล่น map Survival กันใหม่นะครับ สำหรับ map เดิมก็ ก็แจกไปแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องไปอะไรอาวรอะไรมันมากนะครับ ก็โอเค ในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ มาเริ่มสร้างอะไรใหม่ นะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันด้วย เป็นกำลังใจให้ผมเล่นแมป ใหม่นี้นะครับ ก็จะสร้างอะไรต่างๆไปด้วยกันนะฮะ จะมาร่วมสร้างอะไรต่างๆไปพร้อมกันเนาะ โอเค เราก็ไปกันเลย อย่าพูดมากนะฮะ New yeah Game Mode เป็น Survival นะครับ <coughs> ชื่อโลก ชื่อโลกอะไรดี ชื่อโลกอะไรดีวะ เอ่อ ชื่อโลกของเราเอาเป็น เอ่อ Let's play Let's play โอเค Let's play Let's play Survival นะฮะ ก็ อ่าฮะ งอ Let's play เอ่อ Survival Survival เอาไม่ได้เหรอ ยาวไป ฮะ ไม่ได้ Let's play Let's play ซีซั่นสองละกัน ถือว่าเป็น ถือว่าซีรีส์ที่แล้วเป็นซีซั่นหนึ่งละกันนะฮะ ก็เอาเป็นซีซั่นสองละกันนะฮะ เอส เอส สอง นะครับ โอเค งอ โอเค Advanced นะฮะ World Type เอาเป็น Infinite นะครับ อ่าฮะ Game Mode in Survival โอเค Seed ไม่ต้องนะฮะ อ่า ก่อนที่เราจะสร้างโลกนะครับ ก็ขอพนมมือ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ พุทโธธัมโมสังโฆ ขอให้ลูกช้างไปเกิดบนภพภูมิที่ดี บนไบโอมที่ดี ขอให้เกิดไบโอมที่ ดีๆนะ ก็ขอให้พระคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ก็เรามาเริ่ม สร้างโลกกันเลย Oh yeah yeah ก็รอสักครู่ฮะ เรามาดูกันว่าเราจะเกิดบนโลกแบบไหนนะฮะ อู้ อู้ ป่า ไม้ dark oak นะฮะ เป็นพื้นที่โล่งด้วย มีแกะด้วย สุดยอดไปเลยนะฮะ เหมาะสมเลย เยี่ยม โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เราเกิดตรงไหน แถวนี้แหละ อ่ะ มาร์กไว้ โอเค อ่า งอ เยี่ยมไปเลยฮะ คุณพระคุณเจ้า ขอบคุณครับ โอ้โห ฮะ ได้เกิดบนที่ที่ดีฮะ เป็นพื้นที่โล่งฮะ โอเค เราจะไม่ไปไหนไกลนะครับ เราจะอยู่แถวนี้นะฮะ เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ครับ มีไม้ มีป่า มีพื้นที่โล่ง มีสัตว์ โอ้โห มีไก่ด้วย เดี๋ยวเรามาสำรวจพื้นที่กันก่อนนะฮะ โอ้โห มีแกะ มีหมูด้วย โอ้โห สุดยอด โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โห เป็นพื้น เป็นพื้นที่โล่งมากครับ เหมาะสมสำหรับการสร้างเมืองอย่างยิ่ง โอ้โห โอ้โห มีไก่ครับ สวัสดีครับน้องไก่ เย้ เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มไก่กัน งอ โอ้โห มีไม้ มีไม้โอ๊ก มีไม้ dark oak มีไม้ birch โอ้โห เยี่ยมไปเลย เราเกิดมาได้อย่าง อื้อหือ มีเหมืองด้วย โอ้โห สุดยอด โอเค ก่อนที่เราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ โอ้โห พระอาทิตย์ เวลาไม่รอใครฮะ ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้กันก่อนนะครับ ก็โอเค ที่ผมอยากได้พื้นที่เยอะๆ เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่ในการสร้างนู่นสร้างนี่นะครับ ก็โอเค ก็ถือว่าดีฮะที่เราได้เกิดบนโลกที่มีทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าไม่มีวัวว่ะ ไม่เป็นไร ไว้เราค่อยไปหาวัวทีหลังก็ได้นะครับ ก็มีทั้งไก่ทั้งหมูทั้งแกะนะฮะ ก็ถือว่าเยี่ยมไปเลย นะครับ โอ้โห ตัดไม้แป๊บ อ๋อ เดี๋ยวเราลองมาดูทางนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไร โอ้ทางนี้ก็เป็นป่าใหญ่นะฮะ โอ้ดอกไม้ ดอกอะไรวะ สวยจังเลย ดอก ไพโอนี่ พีโอนี่นะฮะ โอ้โห โอเค เยี่ยม งอ ก็เป็นป่าเนาะแถวนี้ อ๋อ ถือว่าดีเลยฮะ เราจะได้มีแหล่งทรัพยากร นะครับ อืม แถวนี้ก็ มีอะไรเปล่า มีอะไรอีกไหม โหฮะ เป็นโล เป็น โอ้โห มีแม่น้ำด้วย เอ๊ะ เหี้ย โอ้โห โอ้ เจ็บเลย อ๋อ มี sugar cane ไปเก็บ sugar cane แป๊บ อ๋อ มีแม่น้ำฮะ แถวนี้ ถือว่าเยี่ยมไปเลยฮะ อ่า ไปเก็บ sugar cane แป๊บ อ่าฮะ อ่า sugar cane จ๋า ฉันมาแล้ว น้องอ้อย เยี่ย น้องอ้อย น้องอ้อย เยี่ยม งอ น่าอยู่ครับแถวนี้ โอ้โห เป็นพื้นที่โล่งมากๆฮะ ตรงนี้มีแม่น้ำด้วย โอเค เฮ้ย แถวนี้มันโล่งดีว่ะ แถวนี้น่าสร้างนะฮะ หรือเอาแถวไหนดี อ๋อ แถวนี้ก็โล่งดีนะฮะ มีอยู่ใกล้แม่น้ำ ทางนู้นก็เป็นทางที่เราเกิด โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ไม้ยังไม่ตัด โอ้โห ไม้มีแค่หกอัน ค่อยไปตัดแล้วกัน เนาะ ยังไม่เที่ยงวันละ โอ้โห แป๊บเดียวเที่ยงละ อ๋อ แถวนี้ก็เป็นที่โล่งกว้างเนาะ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเรากลับไปตัดไม้ก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะมืด โอ้มีวัว วัว โอ้โห เจอวัวแล้ว เย้ วัว โอ้โห แถวนี้อุดมสมบูรณ์ฮะ มีทั้งสัตว์ มีทั้งไม้เยอะแยะ โอ้โห เป็นพื้นที่ที่ดีมาก เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เยี่ย อ๋อ ไปตัดไม้แป๊บ เดี๋ยวมันมืดก่อน โอ้โหฮะ แถวนี้สุดยอดไปเลย โอ้ ตรงนี้มีเหมืองด้วยนะฮะ เยี่ยม ตัดไม้แป๊บ อ่า เดี๋ยวเราคราฟขวานกันดีกว่า จะได้ตัดไม้เร็วๆ โต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟ วางโต๊ะคราฟ แล้วก็ทำ stick yeah แล้วก็ทำ axe yeah อ่า แล้วก็ทำ pickaxe ด้วย โอเค งอ ตัดไม้ฮะ เราได้ขวานแล้ว ได้ขวานมาแล้ว ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีฮะ ที่เราอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาทรัพยากรจากที่อื่นเนาะ อยู่ใกล้ๆจุดเกิดเรานะครับ จะได้ไม่ต้องเร่ร่อนไปไกล ก็ถือว่าเยี่ยมยอด ถือว่ายอดเยี่ยม ถือว่าเยี่ยมมากนะฮะ เจ๋งไปเลย เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เยี่ยมนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นอะไร รู้สึกว่าจะเป็นถ้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจ งอ เป็นถ้ำ เย็ด ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม อ้าว เป็นถ้ำโง่ๆ หลอกคนโง่ๆให้เข้ามา โอเค ขอขุดหินก่อนแล้วกัน สักนิดนึงนะฮะ ขอขุดหินสักนิดนึง อ่า ได้มาสามอันพอแล้ว แล้วก็วางโต๊ะครับ แล้วก็ ทำ pickaxe หินนะครับ จะได้ขุดไวนะครับ โอเค เยี่ยม โอ้โห เป็นป่าครับแถวนี้ มา pickaxe หิน ขุดได้อย่างรวดเร็วและว่องไว รีบขุด แล้วก็จะได้รีบไปหาที่อยู่ซุกหัวนอนในคืนแรก โอเค เราลืมเรื่องเอาชีวิตรอดในคืนแรกไปเลย <laughs> นะฮะ มัวแต่ไปดูพื้นที่ลืมไปเลยว่าเราต้องต้องรอดในคืนแรกก่อน ลืมไปได้ไงเนี่ย เล่น Minecraft แล้วลืมเอาชีวิตรอดเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะจอร์ด อ่ะ ได้หินมาเกียนละ ได้มาจำนวนสิบเจ็ดอัน ก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเค เราไปหาพื้นที่ที่เราจะอยู่ในคืนแรกกันก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับน้องหมู อีกไม่นานเราจะทำฟาร์มหมู เย่ น่าจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา ดีเลย สวัสดีน้องวัว เยี่ยม มาอยู่แถวนี้แหละ ดีมาก เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากอยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้จุดเกิดเรานะครับ อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเราจะขุดรูกันอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ้โห ก็โอเค เรามาขุดรูอยู่กันเลย ก่อนที่มันจะมืดนะฮะ มันก็น่าจะประมาณบ่ายสาม บ่ายสี่โมงนะครับ งอ โอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องวาง โต๊ะคราฟ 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 ทำ shovel นะครับ จากนั้นก็จะขุดรูลงไป นะฮะ จะได้เป็นที่ซุกหัว เฮ้ย เราต้องไปตัดไม้ก่อนดิ ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่าจะพอ เฮ้ย อีกสักต้นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมันไม่พอ เดี๋ยวไม่พอใช้ เดี๋ยว ต้องมาตัดตอนกลางคืน เป็นอะไรที่อัปรีมาก <laughs> มาตัดไม้ตอนกลางคืน โอเค ก็เอาไม้อีกสักต้นหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเค เยี่ยม อ่า งอ โอเค อ่า ไปขุดรูอยู่กันเลย เราจะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ เฮ้ย ตรงนี้มี เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร อ้าว อ้าว มีคนมาขุดรูให้เรานะฮะ เยี่ยมไปเลย เราไม่ต้องขุดรูเองแล้ว <laughs> โอ้โหฮะ มีใครช่างรู้ใจเรา มีใครช่างรู้ใจว่าเราเป็นมนุษย์ยุคหิน ตรงนี้มี มีหลุมอะไรเนี่ย ใครมาทำไว้เนี่ย โอ้โห โอเค มีคนรู้ใจฮะ มาทำเป็นรูให้เราเรียบร้อย ก็เราก็ไม่รีรอช้า ไม่รอช้านะฮะ มาทำตรงนี้ให้เป็นโพรงของเราเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปทำที่อื่นเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาทำให้นะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาทำ โอ้โห โอ้โห น่าจะอาจจะเป็นฮีโร่บายมาทำก็ได้เนาะ <laughs> โอเค ไม่พูดถึงมันเดี๋ยวมันมา อ่า ตรงนี้แล้วก็ขุดลงไปอีกแล้วกันนะครับ งอ โอเค โอ้โหฮะ ดีมากเลยครับ เราไม่ต้องไปขุดที่ไหนฮะ มีคนขุดให้เราแล้วอ่ะ เยี่ยมไปเลย เออ วางโต๊ะครับ แล้วก็ ตรงนี้ขุดออก อ่า เราจะทำเป็นประตูยังไงดี เอายังไงดีวะ อุดไปเลยแล้วกัน เอายังไงดี เอาเป็นประตูแบบไหน เอ่อ ผมมันจะมืดแล้ว โอ้โห มันจะมืดแล้วฮะ ไม่เป็นไร เราอุด เราอุดรูอยู่ก่อนแล้วกันในคืนนี้นะฮะ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก อ่า อุดรูอยู่ จากนั้นเราก็ ทำ furnace นี่ครับ การเอาชีวิตรอดในคืนแรกเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็ชิวๆ เอ่อ แล้วก็เผาไม้แล้วกันนะฮะ จะได้เอาไม้มาทำเป็น ไฟ เป็นทอชนะครับ อ่า เราก็อยู่ในรูนี้แหละ เป็นโพรง เป็นบ้านชั่วคราว เป็นโพรงชั่วคราว เป็นที่ เป็นที่กบดานชั่วคราว <laughs> ที่จะกบดานชั่วคราวแล้วกัน อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวรอไม้เผา อ่า ได้แล้ว แล้วก็เอามาทำเป็น เป็น ทอช อ่า ทำหนึ่งได้ถึงสี่ เยี่ยมไปเลย ปักเข้าไป อ่า ชีวิตเราจะได้มีแสงสว่างนะครับ อ่าฮะ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย โอเค ก็เพียงแค่นี้เนาะ อ่า ข้างนอกเป็นไงบ้างครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆ อ่า แล้วก็ อ่า โอเค แล้วก็ อุดไว้ดีกว่านะฮะ อันตราย อ่า แล้วก็ไม่มีอะไรทำอะ เอาไงต่อดี ไม่มีอะไรทำก็ไม่เป็นไร อ่ะ ก่อนอื่นเลย ในเมื่อไม่มีอะไรทำเราก็มาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยนะฮะ ในแบบนี้เราก็จะมาเล่นแบบ สร้างอะไรต่างๆนะครับ เป็นเอาชีวิตรอดแบบเราก็มาสร้างอะไรต่างๆ สร้างเมืองสร้างอะไรนะฮะ ก็สำหรับในซีรีส์ที่แล้วในซีซั่นหนึ่งใน Let's Play ที่เล่นจบไปเนาะ ก็ มันก็เป็น map ที่ดีเนาะ แต่มันก็เป็น map ที่ lag <laughs> มันเป็น map ที่ lag แล้วก็เป็น map ที่ดี ก็ ขอขอจบ map นั้นไว้แล้วกัน ก็มาเริ่มใหม่ใน map นี้นะฮะ อ่ะ ก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมด้วยนะครับ โอเค อืม ไม่มีอะไรทำเว้ย ขุด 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 ขุดอะไรดี อู้ มีเสียงแมงมุม ขุด ขุดเหมืองเล่นดีกว่า ไม่มีอะไรทำนะฮะ ขุดอะไรต่างๆ ขุด เอ่อ นี่มา เนี่ย โอเค ขุด ไม่มีอะไรทำ ขุด รอเช้าฮะ รอเช้าอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่มีอะไรทำ ในคืนแรกเราก็ถือว่าเรารอดตาย ก็ไม่เป็นไร เรายังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย แล้วก็ใช้ชีวิตในคืนแรกของเราให้อยู่รอดปลอดภัยก็เพียงพอนะครับ การเล่น Minecraft เป็นอะไรที่ชิลๆฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก Minecraft เป็นเกมที่ชิลมากๆ เล่นได้ทุกเมื่อ โอ้เจอเหมือง โอ้โหเจอเหมือง เอ่อ อุดไว้ก่อน อุดไว้ อุดไว้ก่อน โอเค เยี่ยม เราเจอเหมือง โอเค เดี๋ยวไปทำท็อตก่อน เผาไม้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค อุ้ย มีเสียงซอมบี้ด้วย มีเสียงซอมบี้ มีเสียงซอมบี้แบบนี้ ไม่ดีเลย ก่อนอื่นเลย ต้องทำไอ้นี่ก่อน ทำดาบด้วย ทำดาบก่อน อันตราย ถ้ามีเสียงซอมบี้แบบนี้ งอ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย สวัสดีครับ ฮัลโหล โอ้โห ลึกเลยครับ ลึกลับเลยฮะ เยี่ยมไปเลยฮะ เหมืองแบบนี้แหละที่เราต้องการ อ่า โอเค ได้ไม้มา ได้ถ่านมาแล้ว อ่า ได้มาแปดอัน เยี่ยม มา เราจะไปสำรวจเหมืองตรงนี้กันเลยดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้ มีเหล็ก โอ้โห เจอเหล็ก เย้ อ้าว ไม่ใช่เหมืองเหรอ เป็น เป็นทางโง่ๆ หลอกคนโง่ๆ อีกเช่นเคยนะครับ ก็ <laughs> โดนหลอกอีกแล้ว ดากี้โดนหลอกอีกแล้วอ่ะ ทำไมต้องหลอกกันด้วยอ่ะ ทำไมต้องหลอกกันด้วย เขาทำผิดอะไร ทำไมต้องหลอกเขา อ้อ อย่างน้อยเราก็ได้เหล็กนะฮะ อย่างน้อยเราก็ได้เหล็กตั้งหนึ่งอัน หรือเปล่า ไม่รู้ ต้องดูกัน กี่อันครับ เหล็กครับ กี่อันครับ อู้สองอัน สามอัน สี่อัน โอ้โห สี่อันเลยที่ โอ้ห้าอันเลย เราเอาเหล็กไปทำอะไรดีวะ มีเหล็กห้าอัน หกอัน หกอันเอาทำอะไรได้เนาะ หกอันทำอะไรได้ครับ หกอันทำอะไรได้ฮะ เอาเหล็กทำอะไรดี อ๋อ ทำดาบ ไม่ดีกว่า เอาไปทำไอ้นี่ดีกว่า ทำถังน้ำแล้วก็ทำ ทำไอ้นั่น ทำถังน้ำก่อนแล้วกันเนาะ สิ่งที่จำเป็นกับเรา นะฮะ เพราะว่าชุดกงชุดเกราะอะไรต่างๆก็ยังไม่จำเป็น ก็เอาเหล็กมาเผาครับ อ่า เหล็กจ๋า ตรงนี้หกอัน เยี่ยม แล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไปนะครับ ใกล้เช้ายังครับ ฮัลโหล ยังเลยครับ ยังไม่เช้าเลยฮะ ปิดไว้ครับ อันตราย โอเค ไม่มีเหมือง เหมืองมีแค่นี้หรอ เป็นเหมืองหลอกเราอะ เหมืองหลอกเราทำไม ทำไมเหมืองต้องหลอกเราอะ เราไม่เชื่อว่ามันจะสุดแค่นี้ ลองขุดลงไปอีกฮะ เผื่อเราเจอเหมืองเพิ่มเติมนะครับ เราอาจจะเจอเหมืองเพิ่ม โอเค ก็มาขุดรอเช้าแล้วกัน นะฮะ ท็อตมีกี่อัน ท็อตเหลือสามอัน โอเค ใช้อย่างประหยัดนิดนึงนะครับ โอ้โห ขุดเหมือง ขุดหิน เจอเหมืองเธอ อยากลงเหมืองอะ โอ้ โอ้ เจอถ่าน เยี่ยม นี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องการ ถ่านเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะฮะ สำหรับผม ผมเป็นคนที่เจอถ่านนี้ต้องขุดฮะ ไม่ว่าผมจะมีถ่านเยอะแค่ไหน จะมีถ่านเยอะเป็น เป็น เป็นกล่อง เป็นกล่อง ผมก็ยังขุดถ่านนะฮะ ผมไม่เคยพลาดที่จะขุดถ่าน ถ่านเป็นอะไรที่ผมเห็นทีไรผมต้องเก็บนะฮะ โอเค แล้วก็ถ่านเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับสำหรับชีวิตเรา นะฮะ เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีถ่าน ถ่านฉันรักเธอ โอเค ขุดถ่านแป๊บ อ่า ปักไฟครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมืด เอาไปปักในตรงนี้ให้ไหม โอเค โอเค <coughs> อ่า ขุดถ่าน ขุดถ่าน โอ้โห ถ่านเยอะมาก โอ้โห อะไรจะเยอะปานนี้ อะไรจะเยอะขนาดนี้ เยอะก็ดีฮะ จะได้ไม่ต้อง โอ้โห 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 อื้อหือ ยังไม่หมดนะนี่ ยังไม่หมด จะเยอะไปไหนครับ คุณถ่านครับ ในช่วงแรกเราก็ต้องเป็นคนเอาถ่านนิดนึงนะฮะ ในอนาคตถ้าเรามีเยอะๆ เราก็จะเป็นคนไม่เอาถ่านก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เราต้องเป็นคนที่เอาถ่าน อ่า เป็นคนเอาถ่านครับ ผมเป็นคนเอาถ่าน DakieGameZ เป็นคนเอาถ่านนะครับ ครบได้ครับ เป็นคนเอาถ่านครับ <laughs> โอเค กูต่อไปครับ จนกว่าเราจะเจอเหมือง หรือจนกว่ามันจะเช้านั่นแหละนะฮะ รอเช้าครับอย่างเดียวตอนนี้ โอเค ทอช ทอชหมดแล้ว ไม่เป็นไร เรามีถ่าน เราไม่ต้องห่วง ตอนนี้เรามีถ่านแล้ว โอเค ขุดต่อไปฮะ เผื่อเราจะเจอของดี เราอาจจะเจอของดี โอเค ฮัลโหล ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยฮะ ไม่มีเลยอะ เหมืองจ๋า ฉันต้องการเธอ ฉันต้องการเธอเหมือง ทำท็อตแป๊บ มืดเหลือเกิน งอ อ่า ปึ๊บ สว่างสวัย เย่ อู้ แตกคามือ โอเค ขึ้นไปข้างบน น่าจะเช้าแล้ว มั้ง น่าจะเช้าแล้วมั้ง โอเค โอ้โห ขุดมาลึกนะเนี่ย อ๋อ ขุด โอ้โห อ่า โอเค อึบ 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 อ่า ไม่ใช่ อึบ อ้าว ไม่ใช่ ฮึบ อึบ อึบ อ่ะ อึบ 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 กระโดด อึบ โอเค ไหนวะ อ้าว ทาง โอเค ตอนนี้ โอเค งอ น่าจะเช้าแล้วนะฮะ น่าจะเช้าแล้ว ฮัลโหล เย้ เช้าแล้ว เยี่ยม สวัสดีโลก สวัสดี โอเค โอเค โอ้โห creeper creeper โอ้โห มันมาทางนี้แล้ว creeper ไม่เอา creeper ออกไป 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 โอเค อ่า สวัสดีครับน้องวัว เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มวัวกันเนาะ โอเค โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ ใน part นี้ ใน part แรกก็เป็นการเอาชีวิตรอดในคืนแรกแล้วกันนะครับ ก็โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ไว้เรามาต่อกันใน part หน้า part ที่สองนะฮะ ก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ในการเล่นเอาชีวิตรอดนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี เป็นการเริ่มคืนวันแรกที่ดีนะฮะ ก็โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยแล้วกัน เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้ผม DakieGameZ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ